คนข้างรักคนหนึ่ง
เออ
ใช่เพราะให้มันธรรมชาติผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมก็มันก็ไม่ได้หลบซ่อนๆอะไร ก็ให้เห็น
ข้างรักไหมไอ้ที่ลงทุกวันเนี้ย
ที่ลงแบบเออ
บางเรามันก็ต้องลงบ้าง
ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องลงบ้างอ่ะ
ก็ต้องลงบ้างเออ
มันก็ต้องลงบ้างให้ให้มันกระชุ่มกระชวยเหมือน
แล้ว
ใช่ไหม
แล้วพอลงไปรู้สึกดีไหม
ต้องลง อะไรนะครับ
รู้สึกดีไหมพอได้ลงไปอ่ะ
ก็ ก็แอบแบบเออมันก็เห็นกันเยอะเหมือนกันนะแต่ก็
เออ
feedback มาเป็นไง feedback มาเป็นไง
ลงลงลงงานไม่เห็นดูกันเยอะ
แสดงว่ามัน impact มัน impact
มัน impact
ใช่ไหม
ไม่มีอะไรหรอกแล้วลงเลย
เนี่ยก็เมื่อกี้อย่างที่พี่ตีบอกไงถ้าเอาแฟนมาเล่นเนี่ย
เออมันจะ impact กว่าเดิม
เออคนจะเดินเยอะกว่านี้
อืมให้ให้เขาอยู่ของเขาให้เขาอยู่ของเขา
อ่ะ แล้วพอพอลงแล้วมันเป็นข่าวทางแฟนเราว่า
เป็นข่าวเลยเหรอ
เอา
ก็เป็นสิ
เป็นข่าวสิ
เขาอยู่ในสื่อแล้ว
เหรอ
เขาว่ายังไง
เขาเป็นคนในสื่อ
อ่ะเขารู้สึกไงพอพอมันลงปุ๊บแล้วมันไปถึง
ไม่หรอกผมผมผมบอกเขาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเออถ้าถ้า
เป็นแฟนเจ้านาย
เออถ้าจะอยู่ด้วยกันก็มันจะมีอะไรแปลกๆอาจจะโผล่อาจจะอาจอาจจะอาจจะ
อืม
แต่ยังไง
คือเขาอาจจะไม่เข้าใจเลยเราเราไม่รู้ไงว่า
อ๋อ
เออ
พูดเลยว่าเออมันอาจจะอาจจะอาจจะช็อกช็อกหน่อยแต่มันไม่ได้มีอะไรก็อยู่ไปเหมือนเดิมแล้วก็ลงลงอะไรก็ระวังนิดนึง
เออ แต่เขารับมือได้ใช่ไหม
แค่นั้นใช่ไม่มีอะไรเลยเขาก็ปกติเขาบอกเออก็เรียนไปไม่มีอะไรหรอกใช่
เออ
เอ
เออ
ใช่
อ
ดีแล้วดีแล้ว
แม่ว่าไง
แม่แม่แม่ happy แม่
เออ
happy แม่ happy พ่อโอเค
เออ
งานการไหลลื่นโอเคทุกอย่างโอเค
เพราะว่างานเพราะว่าเราโตแล้วหรือเปล่าพ่อแม่ก็เลยแบบว่าโอเค
โอเค
ให้อิสระในการแบบตัดสินใจทำอะไรในทุกๆเรื่อง
ก็คงด้วยด้วยแต่ตอนนี้มันก็แอบเข้าใจพ่อแม่ขึ้นมานิดนึงว่าถ้าก็ก็อย่า อย่าให้มันเป็นอะไรที่เหนื่อยกว่าเดิมอ่ะผมว่าถ้าถ้ามันทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ก็ไม่มีอะไรหรอก
อืม
อืมอะไรก็ตามนะครับ
แล้วในแง่
แอบไปถามแม่มาบอกว่าช่วงนี้ห่วงแม่มากเลยนะ
แม่บอกไม่ให้มีแฟน
แม่ไม่
เออบอกว่า
ไม่ให้แม่มีแฟนเลย
ห่วงแม่มาก
อ่ะปล่อยเขาอันนี้อันนี้ปล่อยเขาปล่อยเขาสองคนไป
อ่ะ
อ่ะจริงๆเราอยากให้แม่เราถ้าแม่จะมีแฟนเราว่ายังไงบ้าง
ปล่อยเขาสองคน ผมว่าถามอันนี้ก็โหดไปแต่เราก็ปล่อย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 เขาสองคนปล่อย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 เขาสองคนไปเถอะใช่
ไม่ไม่ไม่
เจ้านายดูมีพิรุษนะ
เราก็ไม่ต้อง
ไม่หมายถึงว่าก็เห็นแม่บอกว่าทั้งสามคน
ห่วงแม่
ห่วงแม่
แม่ห่วงอยู่แล้วห่วงอยู่แล้วก็ตามตามด้วยความลูกชายสามคนเลยเหมือนหมาป่าอยู่สามคนใช่
โอ้
มันต้องต้องมีการแบ่งหน้าที่กันมั้ยต้องมีการแบ่งหน้าที่ในการดูแลแม่มั้ย
ก็
เออ
ไม่ไม่ไม่มีหรอกคือก็ก็ก็ให้ก็เหมือน เขาเรียกว่าอะไรแตะมือสลับมาอยู่กับแม่เยอะๆขึ้นเพราะเพราะช่วงนี้แม่แม่ก็อยู่เหมือนเดิมอยู่ในห้อง
เออ
นั่งทานข้าวดู iPad ซีรีส์เกาหลีเหมือนเดิมผมก็เลยเออก็ก็ผัดกันเข้าไปอยู่มาขึ้นแล้วเหมือนพอโตทำงานเราก็เห็นว่าเออ เราก็มองพ่อแม่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ
อืม
อืม
เออมันก็มันก็โตขึ้นใช่ ก็เลยเน้นดูแลเฮฮาความสุขมากกว่าอะไรทั้งหมดเลยใช่
แสดงว่าเจ้านายเริ่มเข้าใจแม่ก่อนหน้านี้ที่แม่ตามมาจู้จี้เราว่านู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแล้ววันนี้มันมันเข้าใจเร็วมั้ย
เข้าใจแม่หรือยัง
เข้าใจทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งปู่ย่าตายายทุกคน
เข้าใจยัง เข้าใจหมดเลย
<laughs> เข้าใจทุกท่านพี่ๆทั้งหมดตรงนี้ใช่
เออ
เหมือนใช่ก็อืม
เข้าใจเรา โตขึ้นรับมือสิ่งที่เข้ามาได้มากขึ้นไหมคะ
เข้ามายังไงบ้าง
ไม่เชิงเข้ามาขนาดนั้นหรอกมันแค่ต้องทำความเข้าใจว่าเราต้อง react กับอะไรบ้าง
อืม
เฉยๆอะไรเก็บไว้อะไรที่มันไร้สาระมากๆใช่เพราะบางทีอยู่ตรงนี้มันแยกก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันฟังไปซะหมดเลยมันก็ปวดหัวเหมือนกันครับ
อืม
ใช่
อันนี้ต้องคุยกัน
คุยกันเองคุยอยู่แล้วสามคน
แล้วสามคนเพราะว่า เพราะว่าอ่ะแต่ละคนเนาะเรา
อ่ะเพราะ
โอ้ยคุย
เราโต
ว่าอ่ะ
คุยคุยกันห้าคนเลยแหละคุย
สุด
อ่า
กัน
อ่
คุณห้าคนนะ
ห้าคนเลย
า
คือ
นั่งคุยกันเออมันใช่
เพราะถ้ามองตอนนี้คือเจ้านายก็เป็นเหมือนเป็นพี่คนโตของน้องๆด้วยต้องดูแลแม่ด้วยมันมันต้องยังไงบ้างปรึกษาไงหรือว่าต้องเป็นพี่ใหญ่
ฮะ ใช่ ไม่มีอะไรหรอกจริงๆมันเหมือนเดิมอย่างนี้มาอยู่เรื่อยๆครับเหมือนเดิมแค่ถ้าคุยกันเรื่อยๆเออตอนนี้ช่วงนี้ก็คนคุยกันแบบนี้นะเราก็อยู่กันแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจกันอยู่แล้ว
อ่า อืม
เอ้า
<laughs> ไอ้ใช่ทุกคนก็มีมี
เอ้า
activity ของตัวเองผมว่า
งั้นแสดงมีแต่ละคนก็มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอยู่
ได้มี activity พยายามรักษาตรงนั้นกันไว้พยายามใช่ครับทำงานปล่อยเพลงดีๆเพราะยังไงผมคิดว่าถ้าเพลงดีมันก็มันก็ต้องทำงานได้อยู่ดีอ่ะไม่มีอะไรใช่
อืม
คือตอนนี้ต่างคนต่างก็คือลุยในงานของตัวเอง
ฮะใช่ทำผลงานให้ดีไว้ก่อนไม่งั้นมัน ไม่มาใช่
โอเคนะ
อ่ะแต่ล่าสุดก็มีภาพ ฉลองวันเกิดคุณแม่
ฉลองวันเกิดคุณแม่ที่ร้านใช่ที่ร้านตรงเอกมัยใช่
พร้อมหน้าพร้อมตาเออ มีอะไรให้คุณแม่บ้าง
มีผมเอาดอกกุหลาบไปให้
อื
อืม
ม
แพ้เลยนะ
เลี้ยง
แพ้เลยนะจบละ
ทุกคนแพ้เลยอ่ะ
เดี๋ยว เป็นคนแพ้เลย
เออ
ลูกชายให้จบเลย ใช่ไปไปเลี้ยงแต่แต่เลี้ยงหลายรอบครับวันเกิดแม่แม่แม่เป็นคนชอบฉลอง
เออ เหรอ
ระหว่างฉลองกับ hang out หนูแยกให้ออกลูก
วันเกิดทุกวันวันเกิดทุกวันวันเกิดทุกวันเลยแล้วก็เออดีดีใช่ดีแล้วดีแล้ว
เออ เออแล้ว
จริงเหรอแม่ชอบ
แล้วถ้าแล้วเจ้านายรู้สึกไงกับภาพนั้นที่หลายคนยิ้มไปด้วยกันกับการที่ห้าคน
ห้าคน
อืม
พร้อมหน้า
ที่
พร้อม
พร้อมตา
เป็นคลิป
พร้อมหน้าพร้อมตา
กัน
ดีใช่เขาเอ่ออันนี้อันไหนนะ
ถือเค้กไปให้แม่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้อันไหนนะ
ที่มีแม่แม่ปอกเค้กแล้วมีเจ้านายมี
เจ
พ่อด้วยมีอะไร
มีเจมีเจ้าของ
โอ้หลายหลายมันจัดกันหลายวันมาก
เอาเหรอ
<laughs> ผมว่าอืมผมว่าก็ดีแล้วที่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 ไม่ได้มีคำพูดที่ คือเราก็อ่านแหละมันมัน
กับคอมเมนต์ต่าง
อ่าอ่ามันมันมันก็ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าเกินไปแต่ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับตรงนั้นไปฟ้องคอมเมนต์อะไรผมว่ามันก็ปล่อยเขาพูดไปเถอะแต่ว่าแค่ไปดูเออก็ก็ก็ไม่ได้มีอะไรที่
ๆอ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
โหดโหดโหดร้ายมากหรือหรือไปชวนปลุกไฟอะไรบางอย่างมันก็มันก็ดูติดตามกันไปซึ่ง
อ่า อ่าอ่า
แต่มัน
ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่
แต่มันก็เป็น
แสดงว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็คือเวลา
โมเมนต์ที่ดี
ฮะใช่ผมเป็นเรื่องธรรมดาหลายๆบ้านก็ใช่
แต่คอมเมนต์ไปทางทิศทางบวกนะที่รู้สึกว่ายินดียิ้มไปด้วยกัน
บวกบวกผมว่าบวกใช่ใช่ดีแล้ว <laughs> ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้ว
แปลว่าจริงๆแล้วห้าคนก็มีโอกาสได้เจอกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆ
เฮ้ยเจอกันอยู่ที่บ้านเรื่อยๆใช่
อ๋อก็อยู่บ้านเดียวกัน
อยู่บ้านเดียวกันไม่มีอะไรใช่แล้วก็
เออ
จบ
อยู่บ้านเดียวกัน
เลย
บ้านเดียวกัน
ก็คือ
อึส
ไม่ต้องบอกว่าทุกอย่างตอนนี้คือมันเหมือนเดิมแหละปกติเหมือนเดิมถูกไหมล่ะคะ
ที่เหลือ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมแค่แค่ก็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 อยู่เหมือนเดิม handle กันเหมือนเดิมเพราะว่ามันก็วนอยู่ loop นี้อยู่ละอยู่ที่ว่าคุยกันเป็นยังไงดีกว่าห้าคนใช่
อืม
โอเคมาเพลงนี้นิดนึง
ฝากเพลงรัก
สักท่อนได้ไหม
ครับหวานเจี๊ยบ
แป๊บนึงครับพี่อัด
<laughs> สักท่อนเลยคุยกันตั้งนาน
ร้องร้องสักท่อนได้ไหม
หนึ่งบู ท่อนไหนที่ร้องแล้วเขาจะอินนะครับเอาท่อนนั้นน่ะ
ไม่ไม่พี่อยากรู้ว่าท่อนไหนที่ส่งให้เขาเออ
ส่งให้ทุกท่อนเลยตลอดเวลาโอเค
อาจจะท่อนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อกว้างจัง
ดีแล้ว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 เอ
อย่าทักทำไม
อ่ะอ่ะ
อ
อ่ะนะโอเค อยากแต่งเพลงรักให้เธอสักครั้ง ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่ฟังแต่ลองไปกับฉันก่อนได้ไหม อ่ะฉันก็รู้ว่าเธอไม่ชัวร์แต่ว่าเธอน่ะไม่ต้องกลัวด้วยความรักและความห่วงใยนะเธอ
ตอนร้องต้องต้องมองหน้าคน ร้องไห้ได้ไหม
อะไรนะ
ตอนร้องต้องมองหน้าคนที่ร้องไห้
เอามองมองหน้าพี่หนุ่ม
เก่งมาก
คิดถึงคิดถึงคิดถึงคุณปู่คุณย่า
ไม่บอกแต่ว่าแต่ว่าเขาขอบคุณ
อ่ะฝากฝากเพลงติดตามได้ฟังที่ไหน
ฝากเพลงรักครับเอ่อกลับมาปล่อยเพลงแล้วเอ่อฝาก เอ็ม วี ที่ YouTube เจ เอ็ม บี ดี Channel ครับ แล้วก็เพลงฟังได้หลายๆแพลตฟอร์มเลย Spotify เอ่อ iTunes นู่นนี่นั่นนู่นตามได้หมดเลยครับผมเพลงรักครับฝากด้วยครับผม
เดือนหน้าเจอกันใหม่
เดือนหน้าเจอกันใหม่
รับรองแต่พ่อ
ค่ะ เดือนหน้าเจอกันใหม่ข่าวใหญ่กว่าเดิม
ดูเหมือนอยากพูดเดือนหน้ามากกว่าเดือนนี้
ใช่
เดือนนี้ตอบได้นิดนึงแต่เดือนหน้าถ้าตอบได้เยอะ
ปล่อยกักก็ปล่อย